เยาวรุ่นเมืองทิพย์ฮือฮา พระมหาเทวีเจ้ามาโหนกระแส หนุ่ม กรรชัยถึงขนาดเก็บทรงไม่อยู่ จากกรณีเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาทำเอาหัวลำโพงแทบแตกเลยค่ะ เมื่อครั้งการมาเยือนกทมครั้งแรกของพระมหาเทวีเจ้า ผู้เป็นที่รักของพสกนิกรและเยาวรุ่นเมืองทิพย์ค่ะ ทำให้ตอนนั้นนะคะถึงขั้นติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์กันเลยว่า We Live in Bangkok ค่ะ พระมหาเทวีเจ้าก็ติดเทรนด์ Twitter Thailand แล้วก็มีคนพูดถึงกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะคะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ก็กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น และบ่อยครั้งก็จะมีภาพมีมของเธอปรากฏลงในโซเชียล และก็ถูกแชร์ต่อๆกันไปจำนวนมากนะคะ จนเกิดกระแสโด่งดังมากในทวิตเตอร์และในโลกโซเชียลนั่นเอง จนล่าสุดค่ะทางด้านพระมหาเทวีเจ้าหรือว่าชาติ ก็ได้มาออกรายการโหนกระแสในวันนี้นี่แหละค่ะและแน่นอนว่ามาเจอกับพิธีกรตัวพ่ออย่างคุณหนุ่ม กรรชัยนะคะ ซึ่งคุณหนุ่ม กรรชัยก็ได้สัมภาษณ์ โดยบางช่วงบางตอนก็มีการสัมภาษณ์พระมหาเทวีเจ้าบอกว่ามีคำหลายคำที่เป็นศัพท์ของตัวเอง ซึ่งพระมหาเทวีเจ้าก็เล่าบอกว่าใช่แล้ว เช่นคำว่าเยาวชนเป็นเยาวรุ่น เพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว เลยเปลี่ยนจากเยาวชนเป็นเยาวรุ่นตามเทรนด์เขาเลย เราก็เลยเรียกเขาว่าเยาวรุ่นแห่งเมืองทิพย์และไอ้คำที่ว่าไหว้สาล่ะ หนุ่ม กรรชัยก็สงสัยกลับไปนะคะ ทางพระมหาเทวีเจ้าก็ตอบว่าก็คือการเคารพ เหมือนกับเราเจอพี่หนุ่มต้องสวัสดีชาวเมืองทิพย์ของเราก็เจอกันเราก็จะพูดว่าไหว้สานั่นเอง ขณะเดียวกันค่ะ หนุ่ม กรรชัยก็ได้มีการพูดคุยกันในรายการไปอย่างมากมายเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หนุ่ม กรรชัยก็ยิงคำถามเด็ดทางด้านของพระมหาเทวีเจ้าบอกว่า หลังจากนี้เนี่ยขอถามหน่อย ถ้าผมหาหมอฟันมาทำให้คุณเนี่ยคุณจะทำไหม พระมหาเทวีเจ้าก็ตอบเสียงดังฟังชัดเลยนะคะว่าทำ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ จนในโลกโซเชียลในเทรนด์ Twitter เองก็ติดแฮชแท็กใหม่ แฮชแท็กว่าโหนกระแส แฮชแท็กว่าพระมหาเทวีเจ้าโหนกระแสกันเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าพอพระมหาเทวีเจ้ามาออกรายการโหนกระแสนะคะ สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เนื่องจากในโลก Twitter แม้แต่โลกโซเชียลเองค่ะ ก็ต่างติดแฮชแท็กกันอย่างมากมาย ซึ่งหากใครได้เข้าไปติดตามในเพจของพระมหาเทวีเจ้านะคะ ก็จะเห็นว่ามีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ที่ให้ความสนใจนะคะ และก็เข้าไปติดตามคอมเมนต์เธอกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะอัปเดตข่าวสารในโลกโซเชียล ก็สามารถกลับมาติดตามกับทาง Channel กิจกรรมทำกินได้ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel กิจกรรมทำกินกันไว้นะคะ รับรองว่าเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาจะไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนค่ะ